Kochen, dann wird geangelt.
เรามาแกะกล่องปลาหมึกกันจ้าวันนี้
Da kommt Öl im Magen raus.
สั่ง ปลาหมึกมาเนาะ
War heute angeln. Richtig.
น้องเขาแพ็คมาให้อย่างดีเลย
War sehr viel Wind heute. Da war noch ein anderer da, der hat den ganzen Tag schon geangelt, der hat auch nichts.
อ่ะ ตายละ แล้วอุ๊บ
Ich weiß gar nicht, der hat das auch nicht. War immer am Wind
พลิกใหม่
Also waren morgen
โอ้ย แกะออกดูสักหน่อย
Jetzt, wo das kalt ist und die Wege noch teilweise vereist sind, ist noch auch Die Flüsse gehen teilweise auch die Seen sind, also alles, die Schilde
ข้างบนอีก
Moin. Dankeschön.
ติดกันแน่นเลย ดูตัวปลาหมึกสักหน่อย ปลาหมึกจากทะเล โอ้แพ็คนี้มาเลย เอาละ โห เอาอย่างนี้มาเลยเหรอ เดี๋ยวเราจะเทใส่ลัง โห นี่ ตัวปลาหมึก เราให้ดูตัวปลาหมึก ตัวใหญ่มาก ตัวปลาหมึก สุดยอด สุดยอดเลย ตัวใหญ่จริงๆ ได้กินสมใจอยาก ปลาหมึก ตัวใหญ่จริงๆ ดูแขน แขนเรา ตัวใหญ่มาก โอ้โห คุ้มค่ะ คุ้ม คุ้มจริงๆ คุ้มมาก คุ้มกับที่ซื้อเลย คุ้มมากเลย นี่แหละจ้า แกะกล่องปลาหมึก มารีวิวปลาหมึกให้ดู ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปออนนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ปลาหมึกตัวใหญ่มาก บอกเลย น่าจะเป็น2ตัวโล 3ตัวโล สุดยอด สุดยอดเลย สะใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปออนนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เราก็มารีวิวปลาหมึกจ้า ปลาหมึกสั่งมาทั้งหมด 17 โล น่าจะ 17 โล ประมาณ 2,300 2,300 โคน ลังหนึ่ง ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้า